ผมฐานุพงศ์ฐานุศักดิ์ดำรงนะครับ ชื่อโจนะครับผม สิ่งที่เราปลูกก็คือหนึ่งคือความรู้ สองคือพัฒนาเขาให้เขาเก่งได้ สามคือทำให้เขารู้สึกว่าการขายประกันเนี่ยดีกับสินค้ากับดีกับบริษัท คือใครเก่งด้านไหนก็มาช่วยด้านนั้นในส่วนกลาง เช่น วันนี้คุณเก่งขายคุณมาช่วยส่วนกลาง วันนี้คุณเก่งเรื่อง recruit ก็มาช่วยกัน ใครเก่งด้านไหน ความสามารถตรงกลางมารวมกันแล้วทุกคนได้ประโยชน์หมด เราแค่ปรับ mindset ในการทำทีม ในความหมายของผมผู้นำคือคือการไปเปลี่ยนชีวิตคน การที่เราอะสร้างผู้นำผู้นำคนนั้นก็จะไปเปลี่ยนชีวิตอีกหลายๆคน เราคนเดียวอะมันเปลี่ยนได้แค่ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเรามีหลายๆคนที่ช่วยเปลี่ยนอะมันจะช่วยให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้น
ชื่อณฐมณฑ์ พนิตกุลเศรษฐ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนศค่ะ ตำแหน่งไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่สิ่งที่เราโฟกัสมาตลอดคือการสร้างทีม อันนี้คือสิ่งที่สำคัญและยั่งยืน เพราะฉะนั้นความภูมิใจจริงๆ ความดีใจเนี่ยอยู่ที่การที่เห็นทีมงานเติบโตมากกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อไอรินจิรโรจน์โกสินทร์นะคะ การได้เลื่อนตำแหน่งอะค่ะ เป็นอีกมาตรฐานหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าสามารถที่จะเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจได้ว่าการทำงานของเรามีการเติบโตขึ้นในแต่ละระดับ ระหว่างทำงานคนเดียวกับมีเพื่อนร่วมทำงานไปกับเราค่ะ แน่นอนว่ามีเพื่อนแล้วก็เติบโตไปกับเรา แล้วเราได้เห็นชีวิตของเขาที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ อันเนี้ยมันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ
ชื่อจุฬาลักษณ์ ฐานุศักดิ์ดำรงค์นะคะ มันนอกเหนือจากตำแหน่งเนี่ยก็มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เห็นคนแบบพัฒนาแล้วก็เติบโตขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ถ้าคุณโฟกัสคนคุณก็จะได้งาน แล้วก็ทุกอย่างก็จะตามมาเองอะค่ะ
ค่ะ ฉัตรนะคะ ฉัตรสุรางค์ อัศดรเทพไทค่ะ
รัสรินทร์ บวรธนะเกียรตินะคะ
ฉันก็มองว่าก็เป็นตำแหน่งของทุกคนนะคะ ภูมิใจในทีมงานค่ะที่ทุกคนนะคะต่างทำหน้าที่ได้ดีที่สุด
ไม่เชื่อว่าทุกคนนะคะมีเป้าหมายอยู่แล้ว ต้องการที่จะเติบโตอยู่แล้ว การที่เราเนี่ยได้เข้ามาสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตอะค่ะหนึ่งในนั้นน่ะมันคือโอกาสที่เราได้รับในเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะ หัวใจหลัก ของการเป็น เอ วี พี ก็คือการคิดถึงตัวเองให้น้อยลง และคิดถึงคนอื่นให้มากขึ้น ต้องขอขอบคุณบริษัท Allianz อยุธยามากๆเลยค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้เติบโตในสายงานอาชีพนี้ค่ะ
การทำงานเป็นทีมมันจะทำให้เรารู้สึกว่าวันหนึ่งเรามีทั้งเพื่อน มีทั้งพี่ มีทั้งน้องในในงานแล้วนะฮะ มันเป็นส่วนหนึ่งเหมือนครอบครัวเรา